สติเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญคือ ประคองจิตใจไม่ให้ทุกข์ร้อนไปกับเหตุการณ์หลายๆ นั่นก็คือสติ หากสติอ่อนเมื่อไหร่ ก็โวยวาย ตีโพยตีพาย โทษคนนั้น โทษคนนี้ จนลืมจัดการตัวเอง ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด สติช่วยให้เรามองอะไรได้กว้างไกลขึ้น เวลามีอะไรมากระทบใจ เราจะไม่ติดอยู่กับอารมณ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนั้น ใครจะชังก็ช่างเขา ใครว่าเราไม่ดี มันก็เป็นกรรมของเขา ถ้าเขาพูดแต่สิ่งดีๆ มันก็เป็นบุญของเขา เราเพียงอยู่เฉยๆ อย่าไปสร้างกรรมต่อกันอีก ตัดภพตัดชาติ ตัดให้ขาด ก็ตัดกันเพียงเท่านี้ มันไม่มีอะไรหรอก ที่มันมีก็เพราะพวกเราโดนความคิดมันหลอก หลอกให้สำคัญมั่นหมายกับอัตตาตัวตน พออัตตาตัวตนโดนกระทบหน่อย ก็เป็นเดือดเป็นร้อน เป็นทุกข์ เรามีนาทีทองเมื่อล้มตัวลงนอน นาทีทองมักจะมีช่วงหนึ่ง คือการล้มตัวลงนอน น้อยนักที่จะหลับได้ทันที มักจะนอนคิดนั่นคิดนี่ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก็เพราะว่าจิตมันติดอยู่กับความคิดมาทั้งวัน ความคิดไหนที่มันเด่นตกค้างอยู่ จิตก็เข้าไปยุ่งไปปรุงแต่ง พอจิตได้เสพอารมณ์เท่านั้นแหละ มันก็ข่มตาลงยาก เพราะจิตไปให้ความสำคัญกับความคิดนั้นๆ มันจึงมีอิทธิพล ลองปรับวิธีนอนใหม่ ในช่วงก่อนที่จะหลับตา ในช่วงนี้ลองมาตามดูจิต ตามดูความคิดไป ดูมันไปเรื่อยๆ เราจะเห็นความเกิดดับ เกิดดับ ของความคิด ความคิดนี้เกิด มันตั้งอยู่ได้ไม่นาน ไม่นานมันก็จะดับไป ความคิดใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีก เกิดเกิดดับดับ ซ้ำซ้ำซากซาก หากเราทำเช่นนี้ก่อนนอนทุกคืน จิตจะได้บริหารสติ มีกำลังสติเพิ่มขึ้นมาเอง และจนหลับไปเอง ตรงนี้แหละ เมื่อสติมั่นคง สมาธิจะเกิดตอนหลับ จิตจะสว่างแจ่มใส เดินจิตพิจารณาต่อเอง ปัญหาที่มันค้างคาเรื่องขัดข้องที่ค้างคาอยู่ในใจ มันจะมีคำตอบมาให้ในตอนที่เราหลับ หากเราฝึกปฏิบัติอย่างนี้ตอนหลับตานอนทุกคืน ตื่นขึ้นมาเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยหนักหัว เป็นการทำกรรมฐานตอนนอน ที่เรียกว่าทำกรรมฐานก็เพื่อให้จิตใจมันทำงานได้เอง จิตเดี๋ยวมันก็สุข เดี๋ยวมันก็ทุกข์ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ชั่ว มันต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ จะอยู่กับลมหายใจที่เข้าออกก็ได้ หรืออยู่กับพุทโธก็ได้ แล้วเรารู้ทันจิตเอาไว้ ต่อไปปัญญามันจะเกิด มันจะเห็นความจริงของจิตของใจ ความจริงที่ไม่เที่ยง จิตใจเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน รู้ทันจิตที่มันหลง รู้กับหลงนี่ มันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้าม จิตเราหลงไปคิด รู้ทัน หลงลองลงมา ก็คือหลงไปดู ให้รู้ว่าจิตหลงไปดูรูป จิตที่หลงไปดูรูป จะดับจิตผู้รู้จะเกิด ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน ฉะนั้นก่อนที่เราจะตาย ก็ให้พยายามสร้างสิ่งที่เป็นคุณงามความดีให้กับตัวเองเอาไว้ ทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง คือการทำทาน รักษาศีล เจริญปัญญา เจริญภาวนาไป นี่คือการทำประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งนั้น ทานคือการเสียสละออกไป หากมัวหลงยึดติดยึดมั่นเอาไว้ มันจะกลายเป็นของหนัก รักษาศีล ศีลนี่แหละจะทำให้ใจสงบ เพราะศีลเป็นความปกติของใจ เป็นความปกติของมนุษย์ หลุดจากศีลข้อใดข้อหนึ่ง ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็หายไปหนึ่งข้อ มันเจริญปัญญา หันมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อจิตมันเห็นความจริงในสิ่งนั้นๆ มันก็จะปล่อยวาง ปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ มันก็เบาสบายได้มากเท่านั้น พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราทำประโยชน์ให้กับตนเอง และประโยชน์ของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ธรรมใดๆที่ทำให้สลดในวัฏฏะสงสารนี้มีค่ามาก อุบายใดๆ เพื่อให้นาย เพื่อให้คลายเมาในวัฏฏะสงสาร อุบายนั้นจะเป็นภาษามคธก็ตาม จะเป็นภาษาบาลีก็ตาม หรือแม้ว่าจะเป็นภาษาไทยที่ใช้กันในปัจจุบันก็ตาม หากได้สดับรับฟัง แล้วเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความคลายเมาในวัฏฏะสงสาร อุบายนั้นย่อมมีค่ามาก มากกว่าอุบายภาษาที่ฟังแล้วทำให้เพลิดเพลิน ลืมตัว หลงเมามัวอยู่ในกองกิเลส ธรรมอันใดที่ทำให้สลดในวัฏฏะสงสาร ธรรมอันนั้นเป็นธรรมที่มีค่ามากกว่า ธรรมที่เป็นจินตกวี ทำเรื่องจริงให้เคือง เพื่อให้ไพเราะในเชิงกาพย์กลอน เพื่อให้ฟังสนุก แต่ไม่มีอุบายเบื่อหน่าย คลายเมาในวัฏฏะสงสาร ธรรมจินตกวีจึงมีผลแค่เพียงความเพลิดเพลินเท่านั้น